อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีน ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับ ช่วงในเดือนรอมฎอนรอมฎอนนั้นมุบารอกเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งหลายได้ทำอิบาดะห์อย่างเต็มภาคภูมิในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดซึ่งก็ต้องอดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดว่าเป็นมุฮัรรอมาตคือสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหลายตามลักษณะของศาสนาเราก็ได้ปฏิบัติตนตลอดจนกระทั่งได้ละหมาดกลางคืนได้ตะฮัจญุดแล้วก็ขอดุอาจากพระองค์ อัลกุรอานที่พระองค์ได้ประทานให้มานั้นล้วนแล้วแต่เป็นข้อกำหนดที่จะให้ชีวิตของเราดีขึ้นมีความมั่นคงแล้วก็มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมที่เราจะกลับไปพบกับพระองค์ในวัน วันยามุลอาคิร ในโอกาส สุดท้ายเราคงจะได้ผ่านกับคืนไลลาตุลกอดรีซึ่งก็เป็น โอกาสที่พระองค์ได้เปิดอย่างกว้างขวางแล้วก็มีผลมากมายทีเดียวชารุ ไลลาตุลกอดรีค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ หนึ่งพันเดือนเนี่ยยังสู้หนึ่งคืนอัลกอดัรไม่ได้นะครับและในสุดท้ายที่เราจะต้องผ่านพบนั่นก็คือบริจาคซะกาตซะกาตุลฟิตรีซามินตัมรินมินบุรินอามินชะอีรินหนึ่งซอหรือหนึ่งกันตังอย่างที่เราเรียกกันไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวฟ่างข้าวสาลีก็ได้ทั้งนั้นและเราก็ได้มาสู่จุดหมายปลายทางวันเฉลิมฉลองอีดิ้ลฟิตรีขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดให้ทุกท่านพี่น้องที่ฟังนี้และก็ที่อยู่ ในทวีปต่างๆที่เป็นพี่น้องที่มีเตาฮีดต่อพระองค์มีอะกีดะห์ยึดมั่นพระองค์อัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวนั้นขอให้พระองค์ได้โปรดประทานสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นริสกีสุขภาพและความก้าวหน้าความมั่นคงในชีวิตตลอดจนกระทั่งสวรรค์ของพระองค์ที่พระองค์ได้ได้ สัญญาเอาไว้กับบรรดาผู้ที่ถือศีลอดนั่นก็คือเข้าไปในประตูสวรรค์ที่เรียกกันว่าบาบุรยานทุกคนคงจะได้สมหวังกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้และก็ขอพระองค์ให้เราทั้งหลายนั้นได้อายุยืนยาวเพื่อจะได้ไปพบกับพระเดือนรอมฎอนในปีต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์